สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเทสกบไถ่ลำปางนะครับ รุ่นก๋าไก่นะครับ รุ่นสามเหลี่ยมนะครับ ขนาด สี่จุดห้า เซนครับ รูปทรงสวยงามนะครับ สีสันเยี่ยมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชม action กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็ช้าก่อนนะครับ โดดทีทีนะครับ สามารถรับชมได้ในระบบ เอช ดี นะครับ ใครว่าดูไม่ชัดนะครับ ปรับเป็น เอช ดี นะครับ ชัดแจ๋วครับ นะครับ โดดทีทีนะครับ พอช้า เดี๋ยวเรามาดูกอไวบ้างครับ นะครับ กอไวนะครับ ไม่มีเสียง action นะครับ โดดทีทีปรับน้ำกระจายนะครับ ใครที่มองกบโดดทีทีนะครับ ตัวนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับ รับประกันนะครับ นะครับ ต่อไวด้วยรอบ รอบ หกจุดสาม นะครับ ไม่มีเสีย action นะครับ ปวด ขอช้ามั้งครับ นี่ครับ สวยงามนะครับตัวนี้ โอเคครับ ผ่านนะครับตัวนี้นะครับ กบไถ่ลำปาง รุ่นสามเหลี่ยม ขนาด สี่จุดห้า เซน สวยงามครับ ขอบคุณครับ